มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง บักม่วง สุดยอด เกี๊ยวแก้ว เกี๊ยวแก้ว แสงคูมีแสง แสงบ่มี เจ้า
อยู่กำลังจะสวมอยู่เย็นเย็น แพ้ท้องอยู่นี่ผู้หนึ่ง
ลงยูทูบเป็นคนอยากน้ำกัน
โอ้ย นี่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 
อืม
เลย สุดยอดเลย
พี่น้องเอ้ย
มองแก้วนะครับพี่น้องใช่ละมองแก้วครับผมมือใส่สวยไปอย่างงาม
โอ้ยบังแก้วบังแก้ว มึงเนาะพี่น้องมึงเนาะ อืม คนนี้คนนี้ อืม กินอย่างนี้กินอย่างนี้พี่น้อง
ได้แต่ฝากกันแล้ว
เอ้ย นางฟ้ามาซอยพี่น้องเอ้ย ผ่านผ่านหงผ่านฝาเก้ผ่าน <laughs> ใส่เก้ให้กูฮั่นนี่ ไปเอาลัน
ครับ อ๋อเดี๋ยวตาเดี๋ยวตา